พี่ฝนคะ หนูมีพสพกับแฟนวันที่ 29 ไม่ได้ปล่อยในนะคะ หนูกินยาคุมฉุกเฉิน 1 เม็ด วันที่ 31 หนูก็มีกันอีก แล้วหนูก็กินยาคุมฉุกเฉินอีก 1 เม็ด ตอนนี้เมนหนูยังไม่มาเลยอะค่ะ ปกติประจำเดือนหนูจะมาแล้วนะคะ หนูจะมีโอกาสพลาดท้องกี่เปอร์เซ็นต์คะ โอ้ยอ่านแล้วหัวจะปวดนะคะ ยาคุมฉุกเฉินกินเฉพาะฉุกเฉินเท่านั้นนะคะ ไม่ได้กินทุกครั้งที่มีพสพนะคะ ถ้าหนูจะมีถี่ขนาดนี้ใส่ถุงยางเถอะค่ะ จะได้ไม่ปวดหัวนะคะ พี่ฝนคะ หนูฟินกับตัวเองบ่อยๆ แล้วมีน้ำใสๆออกมาจากน้องสาวหนู หนูจะท้องไหมคะ หนูจะท้องกับตัวเองไม่ได้นะคะ หนูจะท้องก็ต่อเมื่อผู้ชายเอาน้องชายเข้ามาใส่ในน้องสาวหนูเท่านั้นนะคะ พี่ฝนคะ หนูมีพสพกับแฟน แต่ไม่รู้ว่าเขาเป็นหนองใน หนูติดหนองในมาด้วย แล้วหนูก็ไปมีพสพกับผู้ชายอีกคน แล้วประจำเดือนหนูก็มา หนูก็ไปผ่าไฟแดงอีก ตอนนี้เมนหนูไม่มา หนูจะท้องไหมคะ ก่อนที่หนูจะกลัวท้อง หนูควรกลัวโรคติดต่อก่อนนะคะ รอบนี้เป็นแค่หนองใน ถ้ารอบหน้าเจอแจ็คพอตนี่จะทำยัง ถ้าหนูไม่อยากท้อง แล้วก็ไม่อยากเป็นโรคติดต่อ ใส่ถุงยางด่วนค่ะ พี่ฝนคะ หนูผ่าไฟแดงไม่ได้ตั้งใจ แถมไม่ได้ป้องกันด้วย จะมีผลอะไรไหมคะ ไม่มีค่ะ แต่ถ้าหนูกังวล ควรกังวลเรื่องโรคติดต่อนะคะ เพราะโรคติดต่อมาจากเพศสัมพันธ์แล้วก็ผ่านทางเลือดเลยนะ พี่ฝนคะ ถ้าเคยมีพสพตอนไม่มีเมนจะท้องไหมคะ ถ้าไม่เคยเป็นเมนเลยไม่ท้องค่ะ แต่ถ้าเมนมาแล้วก็มีโอกาสท้องนะคะ พี่ฝนคะ หนูมีอะไรกับแฟนปล่อยในตลอดเลย แต่ลืมกินยาคุมไป 5-6 วัน ก่อนหน้านี้ประจำเดือนไม่มา แต่พอมาก็มาแค่ 2 วัน มาน้อยมากๆ ตอนนี้มีอาการเจ็บหน้าอก หนูจะท้องไหมคะ หนูซื้อที่ตรวจตรวจด่วนเลยค่ะ ยาคุมถ้าลืมกินแค่ 3 วันมันก็แทบไม่ได้ป้องกันอะไรแล้วล่ะค่ะ ถ้าหนูลืมกินขนาดนี้ หนูควรใช้ถุงยางควบคู่ไปด้วยนะคะ พี่ฝนคะ หนูมีลูกคนแรก 1 ขวบ มีพสพกับแฟนหลังใน หนูจะท้องได้อีกไหมคะ ลูกคนแรกมายังไง ลูกคนที่ 2 ก็มาแบบนั้นละค่ะ ถ้าหนูไม่อยากท้องหนูควรไปฉีดยาคุมนะคะ พี่ฝนคะ หนูไปหาหมอมาล่าสุด หมอบอกว่าหนูเป็นหนองในเทียม หนูไม่เคยเปลี่ยนคู่นอนเลยนะคะ สาเหตุมันมาจากอะไรคะ หนูไม่เปลี่ยนคู่นอนแล้วแฟนหนูล่ะคะ เปลี่ยนคู่นอนหรือเปล่า พี่ฝนคะ หนูมีอะไรกับแฟนตลอด ไม่ได้ป้องกันปล่อยนอกตลอดทำไมไม่ท้องคะ หรือว่าหนูมีภาวะมีลูกยาก ถ้าหนูอยากท้องหนูก็ปล่อยในตลอดสิคะ พี่ฝนคะ คือหนูอายุ 17 อยากลองมีพสพกับแฟน แต่ไม่กล้า เพราะที่บ้านสั่งสอนมาว่า ห้ามมีอะไรกันก่อนแต่งงาน หนูเลยวางแผนกับแฟน แต่ก็ล้มเหลวทุกครั้ง หนูอยากลองอะค่ะ หนูควรทำยังไงดีคะ การที่ที่บ้านสอนมาแบบนี้ก็ไม่ได้ผิดอะไรนะคะ แต่ที่บ้านควรจะสอนเพิ่มเติมด้วยนะคะ เลือกแฟนแบบไหน ถ้ายังไม่พร้อมต้องป้องกันยังไง พี่เดาว่าหนูไม่ได้กังวลแค่เรื่องที่บ้านนะคะ หนูอาจจะกังวลเรื่องอื่นด้วยก็ได้ หนูต้องตอบตัวเองให้ได้ค่ะ ว่าสิ่งที่หนูอยากรู้อยากลอง สุดท้ายมันให้อะไรกับชีวิตหนู บางทีสิ่งนั้นก็ไม่ได้ให้อะไรกับชีวิตเราเลยก็ได้นะคะ ถ้าน้องๆมีข้อสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ถามพี่ฝนได้เลยนะ พี่ฝนอ่านทุกคอมเมนต์ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ